สวัสดีครับผม ผมวินัยเที่ยวอาหารคนเรื่องลี้ลับ วันนี้จะมาพูดถึงเครื่องรางของขลังของพระเกจิแต่ละองค์นะฮะ ของเด่นๆของแต่ละหลวงพ่อนะครับ อย่างเช่น เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะ แล้วก็หนุมานแกะหลวงพ่อสุนอย่างเงี้ย แต่วันนี้ผมยังมาพูดถึงเกจิทางบ้านผมนะฮะ หรือว่าใกล้เคียงบ้านผมก็ว่าได้นะฮะผมจะมาพูดถึง เกี่ยวกับมีดหมอนะฮะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งมีหลายๆท่านให้คำนิยามหรือว่าตีความหมายหรือว่าให้ความยิ่งใหญ่ของมีดหมอหลวงพ่อเดิมว่าเป็นมีดหมออันดับหนึ่งของเมืองไทยนะฮะ ว่าเป็นคนบ้านผมหรือว่าเป็นเกจิทางบ้านผมยังไง ผมจะเล่าให้ฟังครับผม คือผมเป็นคนจังหวัดตากนะครับ หลวงพ่อเดิมท่านอยู่นครสวรรค์เนาะ จะไปมาบ้านผมต้องผ่านจังหวัดของหลวงพ่อเดิมก่อนนะฮะ คือคนรุ่นเก่านะฮะ รุ่นลุง รุ่นน้า รุ่นอานะฮะ รุ่นยุคนั้นนะฮะ แถวทางบ้านผมคนจังหวัดตากนะ เขาเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมก็เยอะนะครับ แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็มีนะฮะ นะครับ แม้แต่ตัวละครสำคัญของอาจารย์ยอดเนาะ คือหลวงพ่อเดิมนี่นะ ท่านจะเป็นพระเกจิที่ค่อนข้างจะมีอภิญญาสูงนะฮะ การทำเครื่องรางของขลังของท่านนี่นะ จะยิ่งใหญ่มากนะครับ อย่างมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะฮะ ซึ่งต่อมาจะมีเกจิลูกศิษย์ของท่านนะ ที่มีมีดหมอนะ อย่างหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะฮะ เรามาพูดถึงประวัติของหลวงพ่อเดิมเนาะ คำว่ามีดหมอนะ หลวงพ่อเดิม ทำไมผมเลือกพูดถึงประวัติมีดหมอของหลวงพ่อเดิม ผมจะพูดเครื่องรางของขลังสองอย่างในวันนี้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมและแมลงสี่หูห้าตาของเหล่าครูบาทางภาคเหนือนะ นะ ซึ่งเครื่องรางของขลังอย่างแมลงสี่หูห้าตานี่นะ มีมานานแล้วนะครับ มีจนมีประวัติว่ากษัตริย์ของพม่าที่โด่งดังองค์หนึ่งท่านองค์หนึ่งเนาะ มีเครื่องพกเครื่องรางของขลังชนิดนี้ติดตัวตลอด นั่นก็คือพระเจ้าบุเรงนองนะฮะ ก่อนอื่นจะไปถึงแมลงสี่หูห้าตา เรามาพูดถึงมีดหมอก่อนเนาะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ คำว่ามีดหมอนี่นะเป็นอาวุธสำคัญของคนเล่นคุณไสยนะเล่นคาถาอาคมนะฮะโดยเฉพาะพวกหมอผีนะ จะถือเป็น อาวุธชิ้นสำคัญนะฮะไว้ต่อสู้กับภูตผีปีศาจที่มีความเฮี้ยนนะฮะมีความแรงนะฮะ โดยเฉพาะผีประเภทที่ว่า เฮี้ยนจัดๆผีใต้โหงนะ ผีตายท้องกลมอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือเรื่องเล่าเป็นความรู้นะความสนุกสนานนะครับ หวังว่าคงไม่ผิดกฎอะไรนะ ก็คือ เราจะมาพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะฮะ อืม คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ จะมีช่างตีมีดอยู่ประมาณสี่ ที่รู้ๆนะสี่ท่านนะ เพราะเป็นเกจิทางก่อนถึงบ้านเกิดผมเนาะเพราะมีคนทางจังหวัดตากที่ เข้ามาทำงานกรุงเทพหลายคนที่เขาเล่าให้ฟังนะรุ่นน้ารุ่นอารุ่น รุ่นใหญ่เนาะเขาจะมาพูดเขาจะพูดถึงผมก็เคยฟังนะฮะแต่ว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมถ้าเป็นของจริงนะครับราคาไม่ถูกนะฮะราคาหลักหลายแสนนะครับ ที่คุณเห็นขายถูกๆเนี่ยมัน ไม่น่ามันไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ว่าไม่น่าใช่คือไม่ใช่นะ ของดีจริงๆไม่ไม่มีใครเข้ามาขายถูกๆนะครับ นะ ก่อนอื่นนะเขาจะมาเล่าลักษณะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมและความเชื่อของคนตีมีดนะ ก็คือ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะมีทรงเป็น ตัวมีดเนาะ ตัวมีดมีทรงเป็น ปลาหมอนะครับของช่างสิมช่างฉิมเนาะหรือ มีทรงเป็นปลาหมอนะฮะอาจจะเป็นความเชื่อของตีมีดหรืออาจจะเป็นคำสั่งของ หลวงพ่อเองเราก็ไม่ทราบได้นะฮะจากคนเก่าๆที่เขาเล่าให้ฟัง คือเขามีความเชื่อว่าปลาหมอนี่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆที่สามารถเอาชนะสัตว์ใหญ่ได้นะอย่าง ช้างนะครับ คือ ช้างนะเวลาดื่มน้ำใช่ไหมเขาจะเอางวงจุ่มเข้าไปในน้ำดูดน้ำเข้าไปปลาหมอนะครับ ถ้าเข้าไปในงวงช้างนะ คือจะ คือ ถ้าเข้าไปแล้วนะ จะไม่ถอยหลังนะฮะปลาหมอ มันจะเดินหน้าอย่างเดียวนะฮะ แล้วจะมีเงี้ยงที่เป็น อะไรนะของแหลมคมเนาะ แล้วมีความอึดความทนที่ตายอะที่ปลาหมอขอเข้ามานะครับพูดแรงไปนิดนึง จะมีความอึดคงไม่ว่าเนาะมีความอึดความทนที่จะไม่ เป็นอะไรง่ายๆนะฮะปลาหมอนะ คือถ้าเข้าไปในงวงช้างก็อย่าดิ้นเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเข้าไปสร้างความเจ็บปวด อักเสบให้กับช้าง จนช้างถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ นะครับ กว่าปลาหมอจะสิ้นฤทธิ์ได้นะฮะ สร้างบาดแผลให้กับช้างมหาศาลนะเพราะว่าถ้าเข้าไปในงวงช้างแล้ว ปลาพวกนี้จะถอยหลังไม่เป็นนะฮะจะเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ นี่ก็คือความเชื่อนะแล้วปลาหมอนี่นะ เวลามีน้ำมีอะไรนิดหน่อยนะฮะเวลาแถบขึ้นบนดินหรือข้ามถนนนะฮะไปได้เรื่อยๆนะฮะ เป็นปลาที่ อึดและทนมากนะ นะครับ ตามความเชื่อนะ เพราะฉะนั้นช่างสมัยทำมีดหมอสมัยก่อนหรือ คน ความเชื่อเนาะเขาก็ว่า ทรง ปลาหมอนี่เป็นทรงที่มีอาถรรพ์นะ คือ เวลาจะ ทำลาย แบบ คู่ต่อสู้หรืออะไรทำนองนั้นนะเนาะคู่ต่อสู้ที่มี คาถาอาคม เรื่องวิชาเรื่องเวทประมาณนี้มีดธรรมดาทำอะไรไม่ได้นะครับต้องเป็นมีดหมออย่างเดียว คือมีดหมอที่มีทรงเป็นปลาหมอคือจะแถบจะแถไปจนได้เรื่องประมาณนั้นนะความเชื่อนะครับ นะหนึ่งนะ นี่คือความเชื่อนะครับนี่คือเรื่องเล่านะใคร เชื่อไม่เชื่อเราไม่ว่าไม่เชื่อก็มองข้ามหรือผ่านนะครับ นะ นี่คือ เรื่องเล่านะครับ แล้วก็ การสร้างมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะจะมีทรงมีลายนะ เขาเรียกอะไรลายหน้าเกี้ยวหรือกับลายอะไรนะหลายอย่างสองสามลายนะนะ คาถาอาคมที่ลงในมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ รุ่นพี่เขาเล่าฟัง ก็จะมี อิติปิโส วิเสเสอิแล้วก็จะมีลงอักขระนะฮะ ลงอักขระคือมีทั้งนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะกะสะนะ ส่วนผสมนะ เราพูดแค่นี้ก็ไม่ใช่ว่าใครจะเอาไปทำ ทำพิธีทำมีดหมอได้ ไม่ใช่นะครับ คนที่ทำพิธีทำมีดหมอได้ขนาดนี้คือคนที่ผ่าน อย่างหลวงพ่อนะท่านบรรลุ ญาณหรือผ่าน ญาณไปถึงขั้นไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับคือ ท่านผ่านแบบ ขั้นตอนนะ เราก็พูดเราก็บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกเนาะ ผ่านฌานขั้นตอนการเป็นพระ ชั้นสูงไปเรียบร้อยแล้วนะ คนบุคคลเหล่านี้จะมีความขลังฮะในการ พูดคาถาอาคมหรือท่องคาถาอาคมนะ บางทีท่องแค่สี่ห้าคำก็มีอิทธิฤทธิ์แล้วนะฮะ นะครับ แล้วมีระดับ ฌานระดับ หนึ่งนะฮะที่ถึงแม้ไม่ท่องคาถาอาคมก็สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะ นี่นี่ก็คือเรื่องของ พระกิจินะเราก็จะไม่พูดลึกมากเนาะเราพูดแค่ แค่นี้นะฮะ แล้วส่วนผสมของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะฮะจะมีหลายอย่างนะครับ ตามความเชื่อนะ มีตะปูสังควานอนนะครับตะปูสังควานอนคือ <coughs> ตะปูที่ สลัก นะ สลัก คือแปลของโบสถ์พระอุโบสถหรือโบสถ์สมัยก่อนเนาะโบสถ์สมัยก่อนอาจจะไม่ใช่เป็นโบสถ์ปูนโบสถ์อะไรเหมือนทุกวันนี้นะ เป็นโบสถ์ไม้โบสถ์อะไรหรือการก่อสร้างอะไรทำนองนั้นนะนะ ซึ่งมีความเชื่อว่า สิ่งของเหล่านี้อยู่กับการสวดมนต์ของพระสงฆ์องค์เจ้าที่สวดทำวัดเช้าเย็นนะจะมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์มากนะ สะสมเข้าไปในตัววัตถุมงคลเหล่านี้นะครับวัตถุเหล่านี้นะฮะ แล้วก็จะมีตะปู ตอกฝาโลงศพตะปูผีไตโหงประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีเหล็กน้ำพีนะฮะ แล้วจะมีบางตำนานเล่าว่านะมีเหล็ก เขาเรียกเหล็กล้อเกวียนนะฮะอาจจะเป็นเหล็กล้อเกวียนที่ยังไม่ได้ใช้เป็นล้อเกวียนนะ ล้อหุ้ม เหล็กหุ้มล้อเกวียนเนี่ย นะ มันจะมีนะครับคนโบราณเขาจะรู้นะฮะว่าเกวียนนี่จะมีเหล็กหุ้มล้อนะครับจะไม่ ล้อเกวียนนี่เป็นไม้นะฮะต้องมีเหล็กหุ้มล้อนะครับมันก็เหมือนยางนั่นนะ เหมือนยางนอกอะประมาณนั้นมันถึงจะไปไหนได้ถ้ามีแต่ไม้อย่างเดียวนะไปไหนไม่ได้นะครับไม้แตกไม้พังนะฮะ แต่ว่าคงจะเป็นเหล็กที่ยังไม่ได้ใช้งานทำนองนั้นนะ ถ้าใช้งานไปแล้วก็คงจะไม่เหมาะสมเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ประมาณนั้น <coughs> ความ แรงของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ก็ถึงขั้นว่าแก้คุณไสยได้นะฮะแค่ท่องนะโมนะโมพุทธายะแกว่งไปทางขวานะ ในแบบ แก้วน้ำมนต์และแก้วน้ำเปล่าเนี่ย เอาปลายมีด หมอของหลวงพ่อเดิมจิ้มลงไปแล้วท่องนะโมนะโมพุทธายะนะมะปะทะหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่องลงไป แกว่งไปทางขวานะฮะ สามรอบใช้ดื่มแก้คุณไสยได้ นะฮะ แก้พูดผีเข้าสิงคนหรืออะไรเงี้ย ได้นะฮะ มีความแรงฮะ มีดหมอนี่ถือเป็นมีดสำคัญนะฮะดูดูได้จากวรรณกรรมไทยนะฮะอย่างอย่างเรื่องขุนช้างขุนแผนหรือเรื่องไก่ทองนะฮะ อย่างขุนช้างขุนแผนนะจระเข้เถนขวัดไม่ใช่จระเข้ธรรมดานะมีดธรรมดาฟันแทงไม่เข้านะต้องใช้มีดหมอ เหมือนไก่ทองเหมือนกันในเรื่องไก่ทองเนาะไป ชาละวันนะขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาให้พระคาถา หัวใจของพระแม่ธรณีด้วยนะครับ ไว้เป็นคาถาปลุกเรียกพระแม่ธรณีนะฮะ เป็นคาถาสำคัญนะฮะอย่าอย่าพลาดนะฮะสั้นๆสี่คำ นะ ขอโทษขอขมานะครับคือผมก็เป็นอย่างนี้นะครับพอพูดมากแล้ว พูดยาวๆแล้วจะคันคอนะคอจะแห้ง หลวงพ่อเดิมนะท่านจะมีเกจิที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอีกอกท่านหนึ่งนะฮะคือหลวงพ่อรุ่งวัดศรีนวลนะมีมีดหมอเหมือนกันนะครับ ก็คือ เป็นลูกพี่ลูกน้องมีศักดิ์เป็นพี่ชายหลวงพ่อเดิมประมาณนั้นนะ แต่ เกียรติประวัติความดังหลวงพ่อเดิมจะดังมากกว่าคนจะรู้จักมากกว่าแต่ความศักดิ์สิทธิ์ความขลัง ก็อาจจะพอๆกันหรืออะไรก็ได้เพราะว่าพระเกจิพระอรหันต์เขาไม่มีกิเลส ไม่มีกิเลสหลงนะฮะไม่มีกิเลสหลง นะเขาจะไม่ถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่ แสดงอิทธิปาฏิหาริย์หรืออะไรนะฮะที่มีอิทธิปาฏิหาริย์ให้เห็นก็คือช่วยเหลือผู้คนนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเพราะ โชว์หรืออะไรนะฮะ เพราะว่าเกจิเหล่านี้ แค่ศีลห้านี่ก็ สุดยอดเลยนะครับไม่มีกิเลสรักโลภโกรธหลงนะฮะหวังว่าคงเข้าใจนะครับ นะ เรามาพูดถึง เรื่อง เครื่องรางของขลังอย่างที่สองเลยเนาะก็คือแมลงสี่หูห้าตานะฮะ ก็มีลักษณะคล้ายๆบางที่ก็แล้วแต่จินตนาการของผู้สร้างนะฮะ ครูบาทางภาคเหนือหลายองค์นะจะสร้าง เครื่องรางของขลังชนิดนี้นะฮะให้คุณทางโชคลาภค้าขายนะฮะ แคล้วคลาดปลอดภัยทำนองนั้นเนาะแล้วก็อาจจะมีนะเรื่องคงกระพันอะไรทำนองนั้นเราก็ น่าจะเป็นเครื่องรางของขลังแบบครอบจักรวาลนะ แมลงสี่หูห้าตานี่มีตำนานนะฮะว่า แมงคนทางเหนือเขาเรียกแมงเนาะแต่ภาคกลางก็คือแมลงนะฮะแต่ว่าถ้าตีความหมายไปแล้วมันก็ดูเหมือน ตัวลักษณะอาจจะเหมือนลิงบ้างเหมือนแมวบ้างเหมือน หมีเหมือนช้างอะไรทำนองนั้น บางที่ก็มองว่าเป็นแมลงคล้ายๆนรสิงห์นะคล้ายๆประเภทแมลงภู่แมลงใบที่ต่อยเจ็บมากที่คล้ายๆผึ้งประมาณนั้นนะนะ ที่ว่า เอาดินมาก่อเป็นรังประมาณนั้นนะคือ มีตำนานนะฮะว่าแมลง สี่หูห้าตาเนี่ยมีเรื่องเล่ามานานนะเป็นพันปีนะครับเป็นพันปีนะย้ำว่าเป็นพันปีนะครับ ชนิดที่ว่า มีตำนานเรื่องเล่าว่า กษัตริย์พม่าองค์หนึ่งก็คือพระเจ้าบุเรงนองพกเครื่องรางของขลังชนิดนี้ติดตัวตลอดนะฮะ ก็คือ ตามตำนานนะฮะ แมลงสี่หูห้าตาคือเป็นแมลงที่กินถ่านไฟเป็นอาหารนะฮะ ถ่ายเป็นทองคำนะตามเรื่องเล่านะ ถ่ายเป็นทองคำนะครับ ก็คือช่วยเหลือคนจนพูดง่ายๆนะเราก็ไม่อยากอธิบายเยอะก็เป็นตำนานเรื่องเล่าที่ว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งจนนะฮะ ไปจับตัวแมลงนี้ได้ก็ให้อะไรกินก็ไม่กินนะพอดีก่อกองไฟใกล้ๆสะเก็ดถ่านไฟ ปลิวไปเข้ากรงที่แมลงตัวนี้อยู่นะฮะแมลงตัวนี้เลยจับถ่านไฟกิน ชายหนุ่มคนนั้นก็เลยเอา ถ่านไฟไปให้ถ่านไฟแดงๆที่ลุกโชนเนี่ยไปให้แมลงตัวนี้กินพอกินเสร็จแล้วนะฮะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาแมลงตัวนี้ถ่ายหรือขี้เป็นทองคำประมาณนั้นนะ เขาก็เลยเอาตรงเนี้ยเอาทองคำตรงเนี้ยไปขายนะฮะจนเกิดความร่ำรวยประมาณนั้นนะแล้วก็มีเรื่องเล่ามากมาย อันนี้คือ เป็นตำนานจริงๆนะฮะไม่ได้อุปโลกหรือแต่งขึ้นมานะไม่เชื่อเซิร์ชดูข้อมูลได้นะครับ คือแมลงเขาเรียกแมลงสี่หูห้าตานะฮะ กิน เพราะว่าครูบาชัยวงศาก็เคยสร้างนะเครื่องรางของขลังชนิดนี้สร้างตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะฮะ แต่รุ่นแรกนะทันท่านสร้างนะแต่รุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รู้สึกจะไม่ทันนะฮะ แล้วก็มี ครูบาทางสายทางเชียงรายก็สร้างนะฮะแล้วก็มีหลายหลายหลายที่นะฮะ เกือบทั่วทั้งภาคเหนือนะครับ สร้างเครื่องรางของขลังชนิดนี้นะฮะ นะ เอามาเล่าให้กันฟังเนาะ เราไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งนะฮะก็ก็ หวังว่า เป็นเรื่องเล่าสนุกสนานนะ คือช่องของผมทำคลิปแบบนี้นะก็มีคนดูนะครับก็ขอเข้ามาด้วยที่ว่า ไม่ได้ทำภาพอะไรฮะเพราะว่าผม ถ้าทำแบบนั้นมันเหมือนเป็นละครนะฮะ ก็เอามาเล่าให้กันฟังนะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะ ใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะครับ ประชาธิปไตยนะฮะมองข้ามมองผ่านได้นะครับผม นะ เรามาพูดถึง คาถาอาคมเลยเนาะให้คาถาอาคมไปเลยนะ เราหรือว่าเรา พูดถึงเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมยังไม่จบมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่มีฤทธิ์มากมายนะครับเออยังไม่จบเรายัง มียังมีอะไรที่พูดเกี่ยวกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมไม่จบนะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่คือมีอิทธิฤทธิ์มากมายนะครับคือ ถ้าไปนอนในป่าหรือไงเขาให้ขีดเป็นวงกลมนะฮะรอบตัวเรานะขีดขีดพื้นดินนะเป็นวงกลมรอบตัวเราพร้อมกับท่องนะโมท่องนะมะปะทะหรือนะโมพุทธายะก็ได้นะฮะ ท่องคาถาอะไรก็ได้ที่เป็นสายขาวนะฮะคือมันคือคือมีผลหมดนะฮะ เพราะว่า เป็น สตราวุธปราบชาตรีนะนะใช่ชื่อของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ เขาเรียกว่าเทพสตราปราบชาตรีนะฮะคือปราบพวก คงกระพันชาตรีที่เป็นคนพาลเป็นพวกเล่น มนต์ดำอะไรพวกนั้นนะหรือ ที่ที่หรือพวกอันธพาลนะที่ที่ว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็เคย ปราบลูกศิษย์ของกรมหลวงชุมพรที่ เป็นคนพาลมาแล้วนะฮะ ก็คือ กรมหลวงชุมพรนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ นะครับมีความแรงทางคาถาอาคมเหมือนกันนะครับนะก็พูด เชื่อมโยงต่อเนื่องให้คนเห็นภาพเข้าใจเนาะจะได้รู้ว่าเออ เดี๋ยวจะบอกว่าลูกศิษย์กรมหลวงชุมพรเป็นใครยิ่งใหญ่ไหมดีไหมอะไรเงี้ยให้รู้ไว้ว่าเออ กรมหลวงชุมพรก็คือ เรียนวิชาเวทไสยศาสตร์สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะแต่เราจะมาพูดว่า หลวงปู่สุขด้อยกว่าหลวงพ่อเดิมไม่ได้นะครับไม่ใช่นะฮะของนี้มันพูดไม่ได้นะ คนเราเหมือนกับหลวงพ่อปานกับหลวงปู่คนึงลองวิชากันนะฮะมีผัดแพ้ผัดชนะ เป็นเรื่อง ที่ เราสรุปไม่ได้นะครับเราสรุปทันทีไม่ได้นะฮะ นะ แล้วเขาว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่กันจระเข้ได้นะเขาว่าอย่างนี้นะครับ คาบอยู่ในปากกระโดดลงน้ำผ่านจระเข้จระเข้ ไม่ทำร้ายนะเขาว่าอย่างนี้นะเป็นตำนานนะเป็นเรื่องเล่านะเป็นตำนานนะความเชื่อนะครับแล้วแต่นะ คือด้าม มีอยู่ชุดหนึ่งหรือรุ่นหนึ่งนะฮะจะมีหลายแบบนะฮะแต่ว่ามีชุดหนึ่งรุ่นหนึ่งเขาบอก จะมีด้ามเป็นงา มีฝักเป็นงาช้างนะฮะถ้าคนดูเป็นเขาบอกงาเก่ามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะงาใหม่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งทำนองนั้นนะ ต้องก็เรื่องจะดูเป็นดูไม่เป็นก็ไปศึกษาเอานะฮะเราไม่กล้าพูดนะครับพวกนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวอ่อนโยนความละเอียดนะฮะแล้วข้อห้ามของคนเล่นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะฮะคือห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะฮะใช้ได้ในการป้องกันตัวเท่านั้นนะครับข้อห้ามหนึ่งนะข้อห้ามสองคือห้ามเอาไปรังแกคนอื่นหรือเป็นคนพาลหรือไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะฮะนี่นะนี่คืออีกข้อหนึ่งนะครับและอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามผู้หญิงที่มีรอบเดือนไปโดนมีดหมอของหลวงพ่อนะครับนะเรามาพูดข้อห้ามแบบคร่าวๆนะนะอาจจะมีเยอะนะข้อห้ามอาจจะมีเยอะนะพูดให้ฟังคร่าวๆนะฮะนี่ก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะฮะแต่ทีนี้เราพอเราจะมาให้พระคาถาเลยนะเราพูดมาสักพักหนึ่งพระคาถาปลุกพระแม่ธรณีนะฮะหรือพระคาถาหัวใจพระแม่ธรณีนะฮะคนไม่รู้คิดว่าไม่สำคัญนะคาถาบทนี้ก็ถ้าคนถือขึ้นนะถือว่าเป็นคาถาคุ้มครองป้องกันภัยแบบชั้นเยี่ยมเลยนะครับอย่างดีนะฮะพระแม่ธรณีนี่คือคนโบราณที่เขาเป็นแบบนักเลงโบราณทำนองนั้นเนาะหรือว่าคนที่แก่กล้าวิชาคมถึงคราวที่เขาจนมุมหรืออับจนน่ะเขาจะหยิบดินนะหยิบดินขึ้นมาอาราธนาถึงพระแม่ธรณีนะขอความช่วยเหลือถึงพระแม่ธรณีนะแล้วเอาดินนั้นมาลูบหัวนะฮะนะนี่คือความเชื่อนะเป็นความเชื่อที่เป็นความเชื่อจริงๆนะฮะแม้แต่ในหนังในภาพยนตร์ไทยเก่าๆรุ่นเก่าๆก็มีให้เห็นนะฮะนี่คือเรื่องจริงฮะพระแม่ธรณีนี่คือยิ่งใหญ่มากนะฮะถึงขั้นที่ว่าคนไม่ดีคนบาปหนักนะฮะที่ไม่มีอะไรจัดการได้บางทีธรณีสูบเอาดื้อๆนะฮะคือมีความแรงนะฮะพระแม่ธรณีนะครับมีความแรงนะฮะแรงที่ที่ว่าป้องกันมารที่จะเข้ามาทำร้ายพระพุทธเจ้าได้นะฮะก็อย่าพลาดนะครับคาถาบูชาเอ้ยคาถาหัวใจหรือคาถาปลุกพระแม่ธรณีนะฮะก็ให้คุณครอบจักรวาลทุกอย่างนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภวาสนานะฮะรวมถึงคงกระพันชาตรีด้วยแหละทำนองนั้นนะนะก็ก่อนจะท่องนะฮะให้ท่องนะโมกันนะครับคาถาพระสายขาวนะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คาถามีแค่สี่คำนะฮะจำง่ายๆสั้นๆนะฮะ หวังว่าคงจำได้เลยนะและก็อย่ามองข้ามนะครับ เมกะ มุอุ แค่นี้นะครับ เมกะมุอุนะฮะ สี่คำนะเป็นคาถาหัวใจพระแม่ธรณีนะ หรือ คาถาปลุกพระแม่ธรณีนะผมจะท่องให้ฟังอีกรอบนะฮะ เมกะมุอุ หากใครคิดว่าผม โม้หรือผมแต่งหรืออะไรขึ้นมานะ หาข้อมูลได้นะครับ นะย้ำว่าหาข้อมูลได้นะครับผม นะ ก็ พูดให้ฟังแค่นี้นะครับ คนเรา อยู่ที่มุมมองอยู่ที่ความเชื่อนะครับผม นะ ก็ เป็นพระคาถาสำคัญบทหนึ่งนะคิดว่านะเป็นพระคาถาสำคัญบทหนึ่งเพราะ พระแม่ธรณีนี้ มีฤทธิ์มากๆนะย้ำว่ามีฤทธิ์มากๆนะ แต่ว่าคนจะถือคาถาขึ้นหรือไม่ขึ้นก็อยู่ที่คนคนนั้นอีกทีนะ หรือว่าพระแม่ธรณีจะช่วยใครนะก็อยู่กับคนคนนั้นอีกทีนะคุณต้องเป็นคนดีถ้าคนไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเหลือก็เป็นได้นะครับผมจะไม่พูดทำลายขวัญกำลังใจให้มากนักเนาะ ก็พูดให้มันซอฟต์ๆให้มันดูดีที่สุดก็ คุณต้องเป็นคนดี นะ นี่คือคาถาสำคัญนะ คาถาแบบ เทพสตรีที่มีอิทธิฤทธิ์น่าจะมีอิทธิฤทธิ์ มากที่สุดนะพระแม่ธรณีนะน่าจะมีอิทธิฤทธิ์มากที่สุดมากกว่าพระแม่ คงคามากน่าจะมากกว่าพระแม่คงคาและก็น่าจะมากกว่าพระแม่อุมานะมีฤทธิ์มากกว่าพระแม่อุมานะ นะย้ำนะ ก็คลิปนี้นะมาคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับส่วนคลิปเรื่องเล่าเรื่องอะไรเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีสางนางไม้หรือ พูดผีอะไรเนาะ เดี๋ยว วันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะที่ผมห่างหายไปหน่อยนะครับเพราะว่าทำงานนะครับบางทีกลับมาก็เพลียนะง่วงก็ เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ คลิปง่ายๆคลิปแบบนี้คลิปชาวบ้านคลิปดูเหมือนธรรมดามากแต่ก็มีคนดูนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่านทุกคนทุกอย่างรวมทั้ง ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม